สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านคำทำนายไพ่ในหัวข้อเรื่อง เรื่องราวต่างๆนะคะ จะอะไรจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง หรือว่าผู้ที่อยู่ใน ราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับ ช่วงเวลาระยะเวลาหรือวันที่นะคะ เขียนไว้ให้แล้วนะคะ ดูว่า อันนี้เป็นการดูดวง การนับแบบไทยนะคะ การนับราศีแบบไทยเรานะคะ แต่ว่าลัคนาราศี มีนก็ก็สามารถดูได้นะคะ ดูได้ทั้ง ราศีมีนและลัคนาราศีมีน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอ อนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเป็นการอ่านโดยพลังงานรวมนะคะ ไม่ได้อ่านดวงของใครเฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นให้รับแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ สิ่งที่ไม่ดีต่อใจทิ้งมันไปนะคะ เอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวจัดการเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาดูพลังงานของชาวราศีมีนนะคะว่า อุ๊ย ขอโทษ ว่าคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญนะคะ ราชินีเหรียญ Hangman โอ้ เก้าเหรียญนะคะ The Moon อ่ะ ใบนี้ แปดถ้วยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ เป็นคนหนักแน่นนะคะ แต่บางครั้งคิดมากคิดเยอะนะคะ บางครั้งคิดแล้ว เอาออกจากหัวไม่ได้นะคะ เป็นคนที่หนักแน่น เอาจริงๆคือถ้ามีเรื่องอะไรมันก็จะเหมือนคุณฝังใจอ่ะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงใจนะคะ จริงจังกับชีวิต ถ้ามีอะไรมากะ มากระทบใจหรืออะไรคุณจะเก็บไปคิดนะคะ คิดแล้วก็ คิดลึกคิดเยอะนะคะ บางครั้งคิดจนนอนไม่หลับนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคุณช่วงนี้นะคะ มีอะไรให้ต้องคิดนะคะ หนึ่ง การเงิน สอง ความรักหรือว่าความรู้สึกนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์อื่นๆก็ได้ที่ไม่ใช่ความรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของเพื่อน เป็นความสัมพันธ์ของคนรอบข้างนะคะ แปดถ้วยนี่คือการเดินออกนะคะ มันเหมือนว่าบางครั้งคุณคิดเยอะคิดมากคิดหลายรอบแล้วนะคะ เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเจอเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตคุณ หรือถ้าเป็นของเรื่องของคนก็คือคนคนนี้เป็นคนสำคัญ ในชีวิตคุณนะคะ ฉะนั้นคุณก็เลยเหมือนคิดพิจารณาอะไรให้มันเยอะๆให้มันถี่ถ้วนนะคะ คุณถึงจะตัดสินใจในการทำสิ่งนั้นๆนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องความรักคิดแล้วคิดอีกนะคะ ถ้าเป็นคนที่คุณรักก็คือรักจริงรักมากนะคะ รักแบบ ให้หมดทั้งใจน่ะ จริงจังจน จริงจังบางคนจริงจังเองจนเจ็บเองนะคะ มันก็เลยเหมือนอะไรที่คุณจริงจังอ่ะ มันก็เลยเหมือนมันฝังอะค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่คุณช่วยเหลือคนก็ด้วยนะคะ คุณจริงจัง คุณจริงใจ คุณให้ทั้งใจ แล้วถ้าคุณโดนเขากระทำหรือแบบ เขาไม่โอเคอ่ะ คุณจะฝังเลยนะคะ ฝังใจฝังในหัวเลย ฝังในความรู้สึก แต่ทำอะไรไหม ไม่ทำ แค่จำไว้นะคะ ไม่คิดไม่แค้น ไม่ทำอะไร แต่จำไว้นะคะ คุณเป็นคนจดจำ จดจำแม่นมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความเจ็บปวดเนี่ยนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะยังไงนะคะ คุณก็ คุณก็สามารถจัดการตัวเองได้นะคะ คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง และก็เรื่องการเงินการทองนะคะ คุณสามารถจัดการได้ และ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้มี ฐานะที่ร่ำรวยหรืออะไรนะคะ ในอนาคตเนี่ย เงินของคุณอ่ะ มันจะเริ่มมั่นคง มันจะเริ่ม สะสมจากการที่ คุณน่ะรู้คุณค่าและคุณ ฝึกคุณจัดระเบียบในการ ใช้เงินของคุณนะคะ เนี่ยคุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย นะคะ ถ้าตอนนี้คุณไม่มี คุณจะมีนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า จากประสบการณ์ของคุณ มันจะเป็นตัวสอนคุณเองนะคะ เนี่ยประสบการณ์ คุณเจออะไรมาแบบหนักหนาสาหัสนะคะ บางคน มันทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็คุณรู้ว่า เออ สิ่งไหนที่คุณควรจะ จะทำหรือไม่ทำนะคะ เพราะว่า คุณรู้แล้ว นะคะ พลังงานคือเป็นผู้รู้ เป็นผู้รู้ เป็นผู้มีประสบการณ์ เป็นผู้ที่เห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง และเป็นคนที่ถ้ามีเรื่องอะไรที่มัน ไม่ดีต่อใจของคุณนะ คุณสามารถเดินออกมาได้เลยนะคะ ถึงแม้มันจะเจ็บปวด คุณก็จะเดินออกมานะคะ และช่วงสถานการณ์เนี่ย นะคะ คุณอาจจะกำลังคิด อะไรอยู่ก็ได้นะคะ หรือคิดอะไรที่มันอยู่ในใจคุณแล้วคุณยังเอาออกไม่ได้ คุณคิดมานาน คุณ อาจจะอยู่ในเหตุการณ์นี้มานานในความรู้สึกนี้มานานนะคะอีกไม่นานคุณจะได้เดินหรือว่าได้ออกจากความรู้สึกนี้นะคะแล้วคุณจะกลับมารู้ค่าของตัวเองแล้วคุณจะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะอันนี้คือพลังงานของคุณนะคะพลังงานเข้มแข็งมากๆเลย <coughs> สวัสดีนะคะเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพฤศจิกายนนี้จะมีอะไร เกิดขึ้นบ้างกับชาวราศีมีนนะคะพร้อมคำแนะนำ สี่เหรียญ Page of Swords นะคะเด็กถือดาบ พลังงานใต้ไพ่ The High Priestess เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอน นี้นะคะหลังจากที่เราได้ดูพลังงานไพ่กันไปเมื่อกี้นี้แล้วนะคะพลังงานของคุณ เหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังคิดพิจารณาอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ย กำลังคิดพิจารณาว่า เกี่ยวกับการเงินนะคะเอาจริงๆคือบางคนเนี่ย ต้องหมุนเงินนะคะต้องหมุนเงินต้อง จัดการเงินให้อยู่หมัดน่ะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณกังวล คุณก็เลยบางคนเนี่ยเซฟเงินมากๆนะคะ ประหยัดมากๆหรือจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยจะลงทุนอะไรคุณคิดแล้วคิดอีกคิดจนบางทีไม่กล้าทำนะคะแต่จะบอกว่า พลังงานใต้ไพ่นะคะ The High Priestess ก็คือ ไพ่อยากบอกว่าให้คุณใช้เซนส์สัมผัสของคุณดีๆเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นนะคะ ฉะนั้นการที่คุณเจอเหตุการณ์อะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะณปัจจุบันหรือว่าคุณกำลังจะทำอะไรเนี่ย ให้คุณใช้ใจให้คุณใช้ความรู้สึกนะคะ Eight of Cups ความรู้สึกของคุณจะบอกได้นะคะแต่ว่า คุณก็ต้องเอาประสบการณ์หรือสิ่งที่คุณ ความรู้นะคะในงาน หรือในสิ่งที่คุณจะลงทุนในสิ่งที่คุณจะทำนะคุณก็ต้องรู้ให้ชัดนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง หลังจากที่คุณอาจจะคิดมานานแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องการสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มนะคะ หลังจากที่คุณคิดอยู่ว่าคุณจะทำอะไรและถ้าทำไปแล้วจะได้ผลตอบแทนแบบไหนมันจะเป็นยังไงกันนะคุณคิดอยู่นะคะเดี๋ยวคุณจะได้ลงมือทำคุณจะได้ลงมือทำนะคะแต่อย่างที่บอกก็คือให้คุณระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนครั้งนี้ บางครั้งคุณลงด้วยความไม่มั่นใจคุณจงมั่นใจนะคะคุณจงใช้เซนส์ใช้สัมผัส จะทำแบบไหนล่ะถึงจะให้คุณใช้เซนส์ ใช้เซนส์ใช้สัมผัสได้ดีได้แม่นนะคะก็คือการกลับมาอยู่กับตัวเองการสงบนิ่งการทำสมาธิ การทำให้ใจคุณสงบ นะคะหรือสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบนะคะคุณจงเริ่มต้น ลงทุนหรือหรือทำงานกับสิ่งนี้นะคะ เพราะมันจะสร้าง เงินสร้างรายได้ให้กับคุณ นะคะสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณถนัด แล้วก็จะลงมือทำอะไรก็จง ศึกษาให้ดีนะคะมันมีการลงมือนะคะมันจะมีการลงมือทำอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ แล้วก็ถ้าคุณจะ ถ้าคุณเงินไม่พอหรือทุนไม่พอหรือว่าคุณมีความขัดสนนะคะคุณจะได้รับโอกาส คุณจะได้รับโอกาสจากคนที่รักและเมตตาคุณนะคะไม่ว่าคุณจะขอความช่วยเหลืออะไรนะจะมีโอกาสหยิบยื่นมาให้กับคุณ ขอให้คุณมองให้เห็นโอกาสนะคะเพราะว่าโอกาสอันเนี้ยบางบางครั้งไม่ได้มาตรงๆบางครั้งโอกาส หรือคนที่จะมาช่วยเหลือคุณไม่ได้มาแบบตรงๆไม่ได้มาจากการช่วยเหลือ ไม่ได้มาจากการร้องขอหรืออะไรนะคะแต่ว่า มันเป็นโอกาสที่คุณต้องเห็นน่ะ คุณสังเกตมือที่ยื่นมาจากฟากฟ้านะคะ ก็คือคุณจะต้องอ่านสารอ่านสัญลักษณ์ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าสิ่งที่เขาส่งมาให้คุณบางครั้งคุณต้องการเงินแต่สิ่งนี้โอกาสเนี้ยไม่ได้เป็นเงินมาให้คุณแต่อาจจะเป็นงานแต่อาจจะเป็นคนที่จะนำเงินมาให้คุณ หรือเป็นคนที่จะนำพาคุณไปลงทุนไปทำธุรกิจนะคะคุณจะต้องมองสัญญาณให้ออก นะเพราะว่าไม่ได้มาตรงๆไม่ได้มาเป็นคนหยิบยื่นให้นะคะถ้าต้องการเงินไม่ใช่ว่าเขาจะมาหยิบยื่นเงินให้คุณ เขาจะมายื่นโอกาสให้คุณมีช่องทางให้คุณได้รับเงินนะคะ หกไม้เท้าใครที่สู้ ใครที่อดทนใครที่ฝ่าฟันหรือใครที่ ทำอะไรมานานๆนะคะลงทุนลงแรงมานานคุณกำลังจะสำเร็จนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะหายเหนื่อยสิ่งที่คุณลงมือทำสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไม่สูญเปล่านะคะอาจจะใช้เวลาสักหน่อยแต่ว่าเดือนพฤศจิกาคุณจะเริ่มเห็นผลแล้วหรือคนบางบางคนที่ทำงานหรือว่าลงทุนลงแรงทำอะไรสักอย่างมาเนิ่นนานแล้วอะนะคะมันจะสำเร็จนะคะ หายเหนื่อยคุณจะหายเหนื่อยคุณจะได้รับการยกย่องหรือว่าได้รับการยอมรับจากงานที่คุณทำจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจากหัวหน้าของคุณนะคะ คุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณทำหรือคนที่เริ่มทำมันจะเริ่มเห็นผล The Hierophant นะคะ คุณอาจจะได้ไปทำบุญเยอะขึ้น คุณอาจจะมี เขาเรียกว่ามีความสุข มีความสงบ ที่จิตใจมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ เนี่ยมันมีความสำเร็จมันหายเหนื่อยนะคะ บางคนเนี่ยได้ไปทำบุญ บางคนได้ไปทำบุญใหญ่นะคะ บางคนได้เดินทางไกลไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The World นะคะ เห็นไหมภารกิจของคุณจบแล้วจริงๆนะคะ จบหมายถึงว่าสำเร็จเสร็จบริบูรณ์นะคะ The World คือ ไม่ว่าอะไรที่คุณทำมานะคะ มันมันสำเร็จนะมันสำเร็จแบบคุณมีความสุขนะคะ The World คือ บางครั้งสิ่งที่คุณได้รับมันไม่ได้ยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่นนะคะ แต่มันยิ่งใหญ่มากสำหรับคุณ คุณจะมีความสุขความอิ่มเอมใจ นะคะ กับสิ่งที่คุณได้รับมานะคะ ที่คุณ ลงทุนลงแรงมาหรือได้ได้ลงมือทำมานะคะ มันจะสำเร็จเห็นเห็นให้คุณ ให้คุณเห็นเป็นหลักฐานเป็นประจักษ์เลยนะคะ The World แล้วบางคนนะคะ อาจจะได้รับโอกาสและได้เริ่มต้นใหม่ในงานใหม่เลย หรือว่าได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆ ต่อไปได้เลยนะคะ แล้วก็ เห็นไหมเก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยก็คือความสุขความสมหวังนะคะ ไม่ว่าคุณจะได้รับมากหรือได้รับน้อยนะคะ คือความสุขของคุณนะมันล้นใจอะสิ่งสิ่งนี้นะคะ สิ่งที่คุณได้รับมา มันทำให้คนคุณมีความสุขความอิ่มเออิ่มเอม แล้วความสุขเนี้ยค่ะ มันเป็นเหมือน มันทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์นะคะ คุณอาจจะเป็นที่จับตาเป็นที่โดดเด่นสำหรับคนทั่วไป นะคะ คุณดู คุณดูดี คุณดูมีความสุขอะเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณสังเกตตัวเองได้เลย มองกระจกได้เลยว่าแววตาของคุณอะมันจะเปลี่ยนไป มันจะมีความสุข อ่า สังเกตได้ สังเกตได้นะคะ พฤศจิกายนนี้ส่องกระจกทุกวันนะคะ แววตาคุณจะเปลี่ยนไป Judgment นะคะ Judgment คือมันถึงเวลาแล้วนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณทำอ่ะ เออ นี่มันเป็นไพ่ใบเดียวกันจริงๆนะ เป็นความหมายคล้ายๆกันนะคะ คือสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทุ่มเท คุณจะได้รับมันนะคะ ผลกำไรผลตอบแทน ค่าจ้างรางวัล อะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่คุณทุ่มเท หรือถ้าใครนะคะ ล้มลุกคลุกคลาน ครั้งนี้แหละ คุณจะยืนได้ คุณจะยืนด้วยลำแข้งของคุณเอง คุณจะมีความสุขด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณจะเริ่มมีอะไรเป็นของตัวเองนะคะ Judgment Judgment เป็นการประกาศอิสรภาพ ความทุกข์ใจ ความกังวล หรือ อีกในหนึ่งแบบลึกซึ้งก็คือคุณจะผ่านพ้นวิบากกรรมที่คุณได้เผชิญมา ในขณะนี้หรือก่อนหน้านี้นะคะ มันจะถ้ามันเป็นหนัก ถ้าหนักจะทุเลาเบาบางลงนะคะ หรือ ถ้ามันค่อยๆดีอยู่แล้วเนี่ย คุณจะผ่านพ้นไปได้แบบ แบบจบสิ้นบริบูรณ์ ไม่ไม่พบไม่เจอสิ่งนี้อีกแล้ว ถ้าเป็นความขัดสนเรื่องเงินเรื่องทอง คุณจะมีความ มีฐานะทางการเงินหรือสภาพทางการเงินคล่องขึ้นนะคะ หมุนเวียนได้ดีขึ้น หรือว่าเนี่ยคุณจะเก็บเงินได้มากขึ้น จะเก็บออมได้มากขึ้น คุณจะรู้จักวิธีบริหารการเงินนะคะ คุณจะไม่กลับไปเป็นคนที่ขัดสน เพราะว่าเงินที่คุณบริหารจัดการ มันจะเริ่มงอกเงยขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากบอกว่าถ้าคุณอยากเร่งบุญ หรือว่าเร่งความสำเร็จอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วนะคะ ทำบุญ ทำทานนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับพ่อกับแม่กับ ครูบาอาจารย์ นะคะ หรือว่าสวดมนต์ภาวนา ไม่ว่าคุณจะศาสนาไหนไม่เกี่ยวนะคะ คุณก็ทำในแบบของคุณนะคะ หรือ หรือถ้าใครไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยนะคะ ก็ทำกลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับความสงบของตัวเองนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะ มันจะชัดเจนขึ้นเนี่ย มันจะโฟกัส แล้วคุณจะสำเร็จ คุณจะทำได้ สิ่งที่คุณปรารถนามันจะเกิดขึ้นเร็ว มันจะสำเร็จเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการเงิน การงาน หรือความคิด ความปรารถนา หรือบางคนอยากได้รับโอกาสอะไรสักอย่าง คุณจะได้รับเร็วขึ้นนะคะ ถ้าคุณเข้าสู่ความสงบของตัวเอง หรือว่าทำบุญทำทาน ทำ อะไรที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเร็วมากๆเลยนะคะ โอ้ เดือนพฤศจิกาเป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยค่ะ มันเป็นพลังงานการจบสิ้นหลายๆอย่างเลยเนี่ย แล้วจบสิ้นเรื่องใหญ่ๆด้วยนะคะ ทั้ง The World ทั้ง Judgment เข้ามาตัดสินละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตัดสินให้คุณแล้วว่า คุณผ่านบททดสอบแล้ว คุณจะขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่งแล้วนะคะ คุณจะมีความสุข แบบในใจของคุณแล้ว บางคนเปลี่ยนแปลงทางทางภายใน ภายในคือทางด้านจิตใจสงบขึ้นนะคะ พอสงบขึ้นแล้ว ความทุกข์ของคุณปัญหาของคุณมันเรื่องเล็กค่ะ เพราะคุณอยู่เหนือปัญหาแล้วนะคะ คุณจะมีความสุข อ่า เดี๋ยวเรามาดู คำแนะนำนะคะ จากไพ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอสามใบว่า ชาวราศีมีน จะมีคำแนะนำอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากไพ่บ้าง The Hangman นะคะ คุณจะเติบโตจากประสบการณ์ของคุณที่ผ่านมาจาก ปัญหาของคุณนะคะ คุณจะแก้ไขได้นะคะ และ คุณจะเป็นผู้รู้ในเรื่องที่คุณเนี่ย บางคนเจอทุกเรื่องไหนนะ คุณจะเป็นผู้รู้ในเรื่องนั้นนะคะ และคุณจะส่งต่อผู้อื่นได้ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบนะคะ ห้าดาบ ไพ่อยากบอกว่า น่ะพลังงานใต้ไพ่สิบดาบนะคะ อ่า สิบดาบ อ่า มันสอดคล้องกัน ขออนุญาตเลยแล้วกันนะคะ และ The High Priestess ไพ่อยากบอกว่าอยากให้คำแนะนำว่า คุณ จงใช้ประสบการณ์ของคุณนะคะคุณจงเติบโตจากประสบการณ์ของคุณเพราะว่า บางคนเนี่ย เจอมาจน จนเข้าใจชีวิตแล้วค่ะ The High Priestess เนี่ยเข้าใจชีวิตมากขึ้นเข้าใจอะไรอะไรมากขึ้นแล้วก็กลับมาอยู่ในความสงบของตัวเองหลับตานอกลืมตาในแล้วคุณจะเห็นความจริงอันชัดเจนอันชัดแจ้งของโลกใบนี้นะคะว่าความจริงคืออะไรและคุณต้องทำยังไงในชีวิตนี้ในโลกมนุษย์ ในชีวิตนี้ของคุณนะคะ จงอย่าหลบหลบซ่อนๆหรือทำอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางนะคะจงเป็นตัวของตัวเอง จงอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น นะคะ เนี่ยห้าดาบ จงออกจากเนี่ยความคิดความกังวลอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะคุณเป็นทุกข์จากความคิด จากความคิดของตัวเองบางคนไม่ปล่อยนะคะแต่ไพ่สิบดาบบอกคุณว่าคุณจงปล่อยคุณจงเดินออกมาคุณจงละทิ้งพลังงานลบๆโดยเฉพาะความคิดเป็นไพ่ความคิดทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ความคิด ไพ่ดาบความคิดแฮงแมนก็คือธาตุลมก็คือความคิด แฮงแมนเป็นความคิด High Priestess ก็คือความคิดความคิดก็คือ แนะนำว่าให้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะทำความสงบทำสมาธิ ไม่ว่าคุณศาสนาอะไรนะคะหรือไม่นับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ ไม่นับถือศาสนาอะไรเลยก็แล้วแต่นะคะการทำสมาธิเป็นสิ่งสากลนะคะคือการเข้ามาสู่ความสงบของตัวเองแล้วคุณจะเห็น ชีวิตคุณนั่นแหละชัดเจนที่สุดคุณ คำตอบของชีวิตคุณก็คืออยู่ในสมาธินะคะคุณจะเข้าถึงตัวคุณเองได้ก็จากสมาธิจากความสงบ คำตอบทุกอย่างก็อยู่ในตัวคุณเองนะคะ การที่คุณจะ หาคำตอบ จากตัวคุณเองก็คือ ความสงบนั่นเองนะคะหนทางสู่ความสงบก็คือการทำสมาธิ นั่นแหละ ถึงย้ำนะคะว่าให้ทำสมาธินะคะแล้วก็ สร้างบุญสร้างกุศลทำจิตใจให้สงบนะคะออกมาได้ออกมาเพราะว่าเนี่ย มันจบแล้วค่ะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณ กลัวสิ่งที่คุณกังวลสิ่งที่คุณเป็นทุกข์ใจนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาตัดสินออกมาประกาศอิสรภาพให้คุณแล้วว่าขอจงจงเดินออกมานะคะ คนที่จะพาตัวเองออกมาได้ก็คือตัวคุณไม่มีใครบังคับหรือไม่มีใครช่วยให้คุณออกมาได้จากความทุกข์จากความคิดความกังวลที่แบบ มันอยู่ในหัวสมองหรืออะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะ มีแต่คุณเท่านั้นนะคะ คนอื่นเปิดทางให้ ถ้าคุณไม่รับก็เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นในเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณแล้วนะคะ จงใช้โอกาสเนี้ย นะคะ โอกาสรับโอกาสนี้สร้างชีวิตใหม่นะคะ สร้างพลังงานใหม่ๆ สร้างสรรค์เนี่ย The World สร้างโลกใหม่ของคุณได้อย่างมีความสุข นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ มีความสุขความสมหวัง พบชีวิตใหม่ มีความสุขความสมหวังตามที่ตั้งใจ ตามที่คุณปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ